มิ้วกี้ไปรยา เข่าทรุดนั่งลงไปกับพื้นยกมือไหว้ขอร้องน้องลิซ่า BLACKPINK เรื่องนี้ เรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์สาวสวยตัวแม่ที่มักจะออกมาอัปเดตไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตผ่านช่อง YouTube มิ้วกี้ไปรยา ให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอยู่ตลอดสำหรับสาวมิ้วกี้ไปรยา ล่าสุดมิ้วกี้ได้โพสต์คลิปทางช่อง YouTube พาไปช้อปปิ้งเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนม ซึ่งบางช่วงในรายการพนักงานยังได้หยิบเสื้อแบบที่ลิซ่า BLACKPINK มาใส่บนเครื่องบิน ที่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 89,000 บาท งานนี้ทำเอาสาวมิ้วกี้ถึงกับเข่าทรุด นั่งลงไปกับพื้น พร้อมกับยกมือไหว้บอกว่า ฉันไหว้น้องลิซ่าละ น้องลิซ่าใส่อะไรมันก็แพงไปหมดเลยอะลูก ปกติตอนแรกตัวนี้อยู่ที่ 69,000 บาท น้องลิซ่าไคลี่เจนเนอร์นะ อย่าโพสต์รูปเยอะ ไม่ต้องโพสต์มันแพงนะ ขอร้องอยากใส่อะแบบโห 89,000 บาทอย่างนี้อะแม่มิ้วกี้ถึงกับตัดพ้อ ราคาแรงมากเวอร์ ถึงกับต้องขอร้องลิซ่าเลย